สวัสดีจ้าพี่น้องมาฮอดแล้วนะคะ ที่พี่น้องเห็นอยู่ก็คือศาลเจ้าพ่อพญาแล หรือว่าคนแถวนี้เพิ่นเอิ้นว่าศาลหนองปลาเฒ่านะคะ เป็นศาลอนุสาวรีย์ของพญาภักดีชุมพลเพิ่นเป็นเจ้าเมืองคนแรกที่ก่อตั้งเมืองชัยภูมินะคะ พี่น้องสถานที่นี้เป็นศูนย์กลางที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนชัยภูมิบ้านเฮานะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สาม กิโลค่ะพี่น้องคันผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ พี่น้องเด้อนะคะ เชิญชวนพี่น้องมาไหว้สักการะขอพรกันเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นบรรยากาศนะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นพาน้องพระเอกเต้แล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาฮอดแล้ว ก่อนเฮาสิไปถ่ายทำนะคะ อันดับแรกเฮาต้องมาสักการะขอพรซะก่อนนะคะจังใดเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันนะคะ ไปกันเลย
จุดธูปจุดเทียนสักการะบูชาเจ้าพ่อพญาแล
เดี๋ยวนั้นมาก็เป็นหมอแค้นหมอแคนกับที่พระเจ้าค่ะ
ต่อหน้าศาลเจ้าพ่อพญาแล มื้อนี้ลูกหลานมาขออนุญาตถ่ายทำซิงเกิลเพลงกลอนลำใหม่ของพระเอกเต้พระเอกหมอลำเพชรลำเพลินนะครับซึ่งเป็นลูกหลานเมืองเจ้าพ่อพญาแลนี่ล่ะลูกหลานชัยัภูมิลูกหลานอำเภอภูเขียว
คร บ สาธุน้ำครับพระเจ้าค่ะ
ครับซึ่งเป็นพระเอกอยู่ในทีมงานก็สิมาถ่าย
ได้ได้ได้ดีเด้อทีมงานก็ได้มันเป็นหมอลำกับซอยโยซอยทรง
ทำมิวสิกวิดีโอหรือเอ็ม วีเพลง ครับมื้อนี้
เป็นหมอเจ้าของวงก็
ชื่อเพลงว่า กราบพ่อแล
น้ำอยู่น้ำทรงลูกเต้าเป็นว่าเมืองออกพรรษางานเยอะเลยพ่อจ๋า
ลูกแผ่รัก ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกก้องฟ้าเมืองไทยขอให้ได้หลาย ล้านวิวมากมายขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีแต่สิ่งดีๆกับทีมงานกับพระเอกเต้และก็บ่ว่าสิเป็นทีมงานที่มานำกันบ่ว่าสิเป็นนู๋บลสุวิมลั
คร บรับรวยๆพระเจ้าค่ะ
เพชรลำเพลิน ต่อโชคเพชรลำเพลินพร้อมกับศิลปินหลายคนหลายท่านในองค์กรมื้อนี้ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดตัวแทนมาบอกมากล่าวเด้อขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองขอให้สู้
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อพอเด้อน้ำอยู่น้ำทรง
ขอให้ ย่อขึ้นให้โด่งให้ดังสูงส่งตลอดไปให้ลูกหลานเมือง
เจ้าของวง ลูกเต้าหาอยู่หากินหมดแล้วไปต้นไปเราน้ำอยู่น้ำทรงตลอดรอดฟ้า
ชัยภูมิเมืองเจ้าพ่อพญาแล โด่งดังโด่งดังมีโชคมีชัยตลอดไปสาธุสาธุสาธุสาธ
ครับ ครับ คุรับสาธุน้ำครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่น้อง อืมบรรยากาศโศกๆหมานๆเด้อค่ะบัดนี้ ต่อเบิ่ง สวัสดีค่ะ พี่น้องตอนนี้เรากลับมาถึงแล้วนะคะวันนี้มาถ่ายทำ MV เพลงของน้องเต้ค่ะศาลพ่อพญาแลลูกแพ้รักนะคะ ฝากพี่น้องติดตามผลงานน้องเต้ในเด้อค่ะ
เริ่มเดินเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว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  รอรอพี่นับก่อน โอเค ห้าสี่สามสองเริ่มครับ
เอ๊ะ จะเบื้องหลังนะคะโอ้ย สาวฟังเบื้องหลังนะคะ ไปหาต่อสู้ก่อน ไปหาเสียก่อน มาหาเสียค่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง
มาหาเสียครับ
เสียเยอะละ
เพิ่นแต่งหน้าทาตั้งแต่สองโมงเช้าพุ่นนะ
<laughs> ล่าบอสรุปแล้วบัดใดไทยอีหลีน่ะแป้งออกไปเบิดแล้วเซตออกเบิดแล้ว
เดี๋ยว
เพราะว่า เราเป็นคนหน้ามันแล้วว่า หน้ามันง่ายไหมพี่ลุงแล้วก็ว่าเซตมันก็ออกเบิด
เดี๋ยวก็สิได้เข้าฉากแล้วนะคะ
ใกล้แล้วติ
แมนค่ะ
จะถึงคิวแล้วเหรอเสีย
แมนซับหนาไว้เด้อ ก็จะได้เข้าซีนำกันนะคะ พี่น้องค่ะ หาพ่อก่อน <laughs> พ่อค่ะพ่อเนี่ย
เบิดนาทีเบิดฉากเบิดสิ้นแล้วบ่
ยังค่ะ ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแมนค่ะแล้วอีกครึ่งหนึ่งแต่ว่า
ครึ่งทางแล้ว โอ้ครับสวย
แขกว่าได้รับเชิญเริ่มมาแล้วค่ะ
นี่แหละอากาศดีนี่ซ้ำนี่ละพอดียังพอมีเวลา
แมนค่ะตอนนี้เราก็สิเป็นบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ
ซ้ำนี่เลย แม่น
มื้อนี้เพิ่นก็ ดีค่ะ ไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นเพิ่นให้เขามาพักเขามาเซามีแรงได้ในร่มนะคะพ่อแม่นค่ะเราก็เป็นหม้องหม้องวางของวางหยังจั่งซี้นะคะนี่ล่ะค่ะพ่อ
พอดีเนาะ อ่ะจวดขนาดเลยนู๋บลโอ้ยในกล่องนี่บักงามเลย
แม่นบ่คะอู้ยองลูกสาว
เออ ในกล่องเนี่ยเบิ่งดี
แม่นนะค่ะ
ครับเพลง
ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ พี่น้อง
จวดพี่น้องจวด
เก็บบรรยากาศฝากพี่น้องค่ะ
ครับ <laughs>
จ๊ะเอ๋นะคะ
ครับ อันนี้ซีนที่เราถ่ายมาแล้วนะครับ
ค่ะ เบื้องหลังค่ะ ทีมงาน อินดี้สมัย <laughs> ไปหาพี่วิวก่อน พี่วิวเป็นจังได เมื่อยบอ
อากาศดีว่ะ
ฝนห้ามเฮาค่ะ พี่วิว
อากาศดีมากเลยค่ะ
ค่ะได้อีกหลายบ่ค่ะ พี่วิวขาดบา
ครึ่งครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางแล้วนะคะอันนี้เอา
อีกแค่ปกีซีนค่ะรอให้ฝนหยุดก่อน
เรามีแฮงค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วิว
น้ำ
เอาดำมั้งอะ ดำโอ้ยมาคือมาคือของเธอแม่บันนี้แม่เสียแม่
เอางั้นมาขาดกระเป๋าอ่ะ
เออ คือข้างเนาะ
กระเป๋าหนีบขี้เล่ไหม
แมน
ขาดขาดอะไร
เจอกันมื้ออื่น โอเค bye bye ตอนนี้เราก็ได้ถ่ายทำกันเสร็จแล้วนะคะ โดยทีมงานของพี่อินดี้สมายนะคะแล้วก็น้องเต้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เสียใหญ่ใจปั๊มของเขานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็สีเดินทางกลับบ้านแพงนะคะ ไปซ้อมต่อ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ที่ติดตามเด้อค่ะ ว้าว ขอบคุณค่ะ